ครับเวลาหมดเวลา ตามที่ได้สัญญากับทางคณะกรรมการผู้ว่าจ้าง เอา ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบคุณ FC แฟนคลับที่เป็นกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสันติภาพ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกๆท่านเด้อครับขอให้เงินทองไหลมาเทมาหายทุกข์หายโศกหายพยาโรคค่าร่ำรวยกันสุขุสุขคน วันนี้ขอบคุณมายังท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับ ครับหัวหน้าชุด เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับ FC แฟนครับพี่น้องจากไกลจากไกลมาเป็นกำลังใจกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนนี้ และฝากอีกหนึ่งผลงานการสร้างสรรค์ของบอสโจโยมนินทร์ครับนั่นคือ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องมีงานมีการสอบถามคิวงานการแสดงได้ ฝากไว้ในความรักความเมตตาของแฟนๆพี่น้องทั้งน่าจะรวยครับพี่น้องทั้งอุบลราชธานีพี่น้องจากไกลจากไกล และสุดท้ายฝากภาพยนตร์ไทยเรื่องคายอ้อ ครับ วันที่ 17 กรกฎาคม ทุกโรงพร้อมฉายทั่วประเทศไทย ครับฝากไว้น้ำพีน้ำนองครับ อีกหนึ่งผลงานของบอสโจยมนินทร์ สุดท้ายนี้ ไปพี่น้องอยู่ดีที่แห้งครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ครับเดินทางไปใส่มาใส่ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ครับพี่น้องยิ่งน่าจะรวยมี สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีนี้ทีมงานของเรามาขอบคุณและสวัสดีครับ
เจ็บแต่หัวเหรอแต่ละมือแต่ละมันนั้น
หลักฐานหลักฐาน โอ้ คุณแม่ เกือบละ
ไอ้แกนว่าแม่นอันเช็คเอาของไป
ยัง
จะไปอาบน้ำก่อน พี่ไอจูนอนอยู่นี่ก่อนเหรอ
ใช่ไหมวะไม่ใช่สิ
อะไร
จะนอนได้จั่งใดเดินทางตั้งไกล
ลืมอะไร
นอนอยู่ไสวะพักอยู่ไสวะลืม อ๋อพักอยู่เรือนบักฟุก
ไปไหน
พักอยู่บ้านพี่ฟุกนี่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่
ไม่ไปนอนบ้านพี่ฟูก่อนใช่ไหมค่อยไป แล้วไปเลย
ไปเลย
4 ชั่วโมงครึ่ง
ถ้าคอยจะไปอาบน้ำก่อน
มันนอนฟรีแหมเรือนเขาเจ้าบ่กล้าไปนอนอีก
เชื่อ
สิไปเลย
ก็ไปนอนนี่แหละ คันสินอนเดี๋ยวนี้ออกเที่ยง ก็ไปนอนห้องที่พวกพี่อันนี้เด้เปิดไว้เด้คันสิไปนอน เพราะว่าซุมพวกพี่บ่ได้นอน ก็สิมีแต่น้องมันสิไปอาบน้ำแล้วก็ไปเลย ไปหานอนนำหมู่นู่นล่ะจัก4 ชั่วโมงครึ่งพู้นเนาะ
ไปนอนอยู่ไหน
น่าจะไปเลยเปลี่ยนกันขับเอา
ก็นี่กัน คนสวยไหมวันนี้ คนสวยไหม
ค่อยไป
สวย
พี่จะไปหาซื้อไฟตารถนำไฟตารถขาด
เอา
ไฟต่ำขาดทั้งสองหลอดเลย
ขาดแต่ปีกไก่ปะเนาะขาดแต่ปีกไก่ขี้แต่ขี้มอดปีนี้
ขี่ได้
เอามาแบบไหนเอามาแบบซองเอามาซองอัน
โอ้ย
อีนี่
ขาดอัน ว่างอันอิหยังวะว่างไปเล่นสกลน่ะ แล้วพี่ก็ไอ้หยุดไงแล้วก็บ่ได้ใช้รถไงก็ยาวเลยบัดนี้บ่รู้
เอาขอบคุณมาได้บ่พี่แคท
เอาเขาได้อยู่แต่มันก็สิแพง เออพี่อันไอ้พบแล้วว่าไปซื้อนำร้านทั่วไปนี่ล่ะแล้วว่า
เก็บปูกัน ได้ติปอีดีบายปู
บูหยังล่ะ
ฮะ
บูหยังเออ
ปูยังกับวายสินี่แล้วแต่ติปจะมือเต็มมือนี่ได้นี่
ปาด
แต่บ่เกียร์แบ่งพัน บ่เกียร์แบ่งพันเด้อ ติปไม่ใช้เลย
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า1 อาทิตย์เนี่ยเราจะได้ เท่าไหร่ แล้วเงิน วิกหนึ่งวิกที่เงินจะออกเนี่ยเราจะได้ติปของน้องมานะนี่แม่แม่ฟังไทยเลยว่าจะได้เท่าไหร่ สิเพราะค่าใจค่าตั๋วอาแขกบน วิกหนึ่งนี่สิได้บ่ สิบนี่ เสื้อดำไปใส่ไอ้แค่เก็บไปใส่
เสื้อดำยัง
เสื้อใส่เหรียญนี่เมียไปใส่มาลงมาจากรถอยู่ดิ
ยังบ่ได้เก็บเลย
ไปใส่ ไปเอาเสื้อนะไม่ใส่ก่อน เสื้อ
เอาไปแม่ไปนำนี่ล่ะ
เสื้อนี่ซักไม่แค่ได้ไปซักผ้า
ซักจั่งใดเขาล็อก
ฮะ
เขาเจ้าล็อกไว้ มันเดิกแล้วเขาก็ล็อกไว้แล้วเนาะ <laughs> ฮะ <laughs> เออลอย ยังบ่ได้ไปอยู่แต่ลอยไปถ่าแล้ว สำหรับพี่น้องสักคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าป๊าดข้อยว่าไปขัดรถพุ่นล่ะ